สวัสดีค่ะ ศาสตร์จักระบำบัดคือ การรักษาและปรับสมดุล จักระบำบัดคือ การช่วยเปิด และรักษาและปรับสมดุลจักระของแต่ละคน เพื่อให้การทำงานของร่างกายและจิตใจมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ศาสตร์จักระบำบัดเหมาะกับใครบ้าง เรามาฟังกันเลยนะคะ ศาสตร์บำบัดจักระ เหมาะสำหรับผู้ที่มีภาวะซึมเศร้า เครียดสะสม หมดไฟในการทำงาน มีความวิตกกังวล พักผ่อนไม่เพียงพอ ไม่สดชื่น ไบโพล่า คนที่มีปัญหาชีวิต ผิดหวัง อกหัก ศาสตร์จักระบำบัดหรือการอาบเสียงบำบัด จะช่วยให้ทุกคนสามารถขับสารพิษของเสีย พลังงานลบๆ ออกไปจากร่างกายและจิตใจ ปรับพลังงาน ปรับสมดุลของร่างกาย ทำให้ลดอาการวิตกกังวลและความเครียดสะสม อาการเจ็บป่วยของร่างกายและจิตใจ นำไปสู่การผ่อนคลายของร่างกายและจิตใจ ให้สู่ภาวะปกติ สงบ สบาย โปร่ง ปิติสุข